สวัสดีครับ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวไหนรุ่นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ รุ่นนี้ นี่ครับผมชัดจริงครับผม ไฟแดงชัดมาก ไฟแดงไฟเขียวครับ แท้รับประกันหนึ่งเดือน สวัสดีครับ ผมร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้อง Discovery นะครับ รุ่น vtr หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สิบสอง aoac นะครับ รุ่นนี้ กล้องใสมากครับผม ไฟโคตรชัดครับ ตอนกลางคืนชัดมาก นี่ครับ เป็นปรับตาหลังได้นะครับผม สำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวครับผม แล้วก็ซูมได้หกถึงยี่สิบสี่เท่าครับ นี่ก็มีแง่งรับซูมได้สบายครับผมถึง ยี่สิบสี่เท่านะครับ ไฟครับผม ไฟเขียวไฟแดงนะครับ แล้วก็เป็นเซตเล็งธรรมดานะครับ กลางคืนจะชัดมากครับผม นี่ครับผม ชัดจริงครับผม กล้องแท้ Discovery ครับ ไฟแดงไฟเขียว ชัดจริงๆครับผม รุ่นนี้นะครับก็ปรับขึ้นบนซ้ายขวาครับผม แล้วก็เซต zero ข้างบนได้ มีหกเหลี่ยมให้ครับ หน้าเลนส์ครับ สี่สิบสองมิลครับผม กระจกใสกิ๊กเลยครับผม ก็รุ่นนี้ก็จะมีฝากระดกข้างหน้าครับผม แล้วก็ฝาปิดข้างหลังให้ครับ ทั้งแล้วก็ท่อฟังท่อบังแสงให้ครับหนึ่งตัว โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ก็จะมีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับผมหนึ่งตัว ขาจับกล้องครับ ท่อยี่สิบห้าครับ ตัวนี้ สามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้นะครับว่าสิบเอ็ดมิลหรือรางยี่สิบมิลนะครับ บอกแอดมินได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นไฟฉายคาดหัวครับ แถมให้ฟรีเลยครับ ตัวนี้ลูกค้าชอบมากๆเลยครับ ไปเข้าป่าสายล่านี้จำเป็นมากครับ ไฟไฟฉาย ส่วนใครนะครับที่สนใจทางร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ จะแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ